ที่ดินสวนผลไม้ติดแม่น้ำแควหนุมานติดถนนลาดยาง ตำบลกบินทร์ อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี เนื้อที่รวม 2 ไร่ 1 งาน 3 ตารางวา ราคายกแปลงเพียง 1,700,000 บาท เอกสารสิทธิ์โฉนดพร้อมโอนทันที จุดเด่นของทรัพย์นี้ ที่ดินเป็นสวนผลไม้มีมะม่วง กระท้อน มะนาว ส้มโอและมะปราง ด้านหน้าติดถนนลาดยางเข้าออกสะดวก ด้านหลังติดแม่น้ำแควหนุมานวิวธรรมชาติบรรยากาศเงียบสงบเหมาะแก่การพักผ่อน ที่ดินสวยรูปแปลงดีเหมาะสำหรับทำบ้านสวนส่วนตัว รีสอร์ท หรือโฮมสเตย์ สถานที่สำคัญใกล้เคียง สถานีรถไฟกบินทร์บุรี นิคมอุตสาหกรรมกบินทร์บุรีใหม่ เครือสหพัฒน์ สำนักงาน อบต. การประปาส่วนภูมิภาค ตลาดสดและชุมชนที่อยู่อาศัย เดินทางสะดวกเข้าออกได้หลายเส้นทาง สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร 0625589997 คุณกร หรือรายละเอียดเพิ่มเติมแอดไลน์ที่ลิงก์ https://lin.ee/expo0ko